น้องสมศรีตำให้กินนะพี่น้องเอ้ย คนงามอะ สวัสดีกันก่อนค่ะ
เห็นกลางขี้ลายแล้วได้
ไม่ขี้ร้ายสวย เอาสวัสดีดีๆ ค่ะพี่น้องนะคะ สบายดี นี่นะคะ มาพี่น้องนะคะ เห็นบรรยากาศแล้วเนาะ เดี๋ยวแพรวาสิพามากินนะคะ ตำนี่เลยค่ะ
ส้มตำ
นี่นะคะ วันนี้เป็นวันที่โชคดี ได้กินส้มตำฝีมือน้องสมศรี คุณแม่ไม่กินเหรอ
กินแล้ว
คุณแม่กินแล้ว ขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งามแท้งามว่า น้ำลายย้อย แหลม แหลม
มีข่าวปะ
ไม่กินข้าว กินแค่ขนมจีน พี่น้องมาเด้อค่ะ คุณแม่กินแล้ว คุณแม่ทำอะไรกินน่ะ ตำไทยเหรอ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
กินตำอันนี้ ส้มตำ
ส้มตำมาเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ คุณแม่เพนของเรานะคะ ให้แพรวาได้มากินส้มตำ โทรตั้งแต่ 10 โมงพุ้นพี่น้องเอ้ย โทรไปหาตั้งแต่ 10 โมงพุ้น ให้มากินส้มตำจนกระทั่งสิบ่าย 2
2 โมงแล้ว
อันนี้คือบ่าย 2 โมงครึ่งแล้ว ถึงได้มาหากัน ทำไมทรงผมน้องพี่สวยจังเลยอะ ทรงผมสวยนะเนี่ย
ทรงผมหัวล้าน
จะยังไข่ในนั่งกินข้าวก็มีพัดลม ขอกินข้าวจะบ่มีพัดลม
เป็นหยัง
ฮ้อน ฮ้อน
ลมตา
บ่มีอยู่แล้ว
ฮะ
บ่มี
ที่ห้องจานบ่
บ่อยู่ บ่อนเขานั่งกินข้าว
แห้งคือบ่มี แต่ก็เอามาผัดติ
บ่เห็นเนาะ
บ่มีบ่
ขี้คร้านยกมาในครัว
ที่เขาอยู่
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย นะคะ
ที่เขาอยู่โต๊ะบ่ มันจะได้กิน โต๊ะข้างนอก
นี่ค่ะ รู้สึกว่าหน้าเราจะย้ายใหญ่ ต้องลดหุ่นแล้วแพรวาหน้าอ้วนมาก แซ่บหลาย ค่ะ ไปตลาดบ่ คือซื้อกุ้งมา
แม่ซื้อมา
สดมาก ต้องขอบคุณเจ้าของภาพนะคะ เจ้าภาพ <laughs> ต้องขอบคุณเจ้าภาพ ไม่รู้เจ้าภาพหายไปไหน
อยู่ในบ้าน
เจ้าภาพอยู่ในบ้านค่ะ เจ้าภาพไปชมสวนดอกไม้อยู่ในบ้าน โอเค หมูยอ แล้วก็กุ้งสด ถั่ว แล้วก็ปลาหมึกไม่มีหรอ
มี
ไหนอะปลาหมึก ก็ปลาหมึกค่ะ มีปลาหมึก แล้วก็ผัก เราไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วนะ ตั้งแต่เงินเราหมด
เค็ม
กินไปกินมาก็เริ่มเค็ม น้องบอกว่ากินไปกินมาก็เริ่มเค็มพี่น้อง
มันหมด ไม่ได้ไปตลาด
บ่อนเขานั่งกินข้าวสูงสูง
เหรอ
อยู่เวียงพี้
เหรอ
<laughs> เยอะอะ
นั่งต่ำเหรอ
เก้าอี้ก็สูงอยู่นะ แต่มันสูงไง พื้นมันสูง ขวางหลัง ผักก็เอามาเป็นหัว
ทำสวยมากเลยเนาะ ทำสวยมากเลยเนาะ
สระผมเฉย
ทำสวย
หมักผมไว้ ค่อยสระ
แซ่บ
แซ่บ
แบบไปเอาไม้มา มาสนับ
มันโอเคตรงที่มันไม่เผ็ด มันบ่เผ็ดแฮงเนาะ มันเลยแซ่บ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ตื่นนอน 10 โมง แล้วก็นอนใหม่ นอนแป๊บหนึ่งน้องสมศรีโทรไปบอกว่ามากินส้มตำ ประมาณ 10 โมงครึ่ง สุดท้ายได้มากินส้มตำนำน้องสมศรีตอนบ่าย 2 โมงครึ่ง <laughs> โชคดีที่ยังเหลือไว้ให้ <laughs> เกือบ เมื่อคืนนี่ก็โทรมาให้กินปลาหมึกกับกุ้ง ปลาหมึกกับกุ้งเนาะ แต่ว่าแพรวาบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วมายามมื้อเช้า คุณแม่เพ็ญโทรมาให้มากินปลาหมึกกับกุ้ง แซ่บหลาย
ขอบคุณ
ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ถ้าเจ้าภาพดูเราอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เมตตา <laughs> เพราะรู้ว่าเราจนช่วงนี้ <laughs> เพราะว่าเงินเราเสียไป เราเสียเงินไปพร้อมกับความโง่ <laughs> แกะอย่างคักเนาะ ไอ้กุ้งนี่เนาะ ทำเรียบร้อยมากน้องพี่ อร่อยมาก
กรอบ
ผักก็กรอบ เยอะมาก
จะหมดแล้ว <laughs> ยังเยอะอยู่
เยอะมากค่ะ ยังเต็มถาด นี่ค่ะ หมูยอ แซ่บเนาะ
<laughs> แซ่บ แซ่บ
ສີມືນ້ອງສົມສີຕຳແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບກວ່າໄປຊື້ຮ້ານຍາຍປາກຊອຍເຮົາອີກ. <laughs> เค็มก็เค็ม ເຮົາເຮັດເອງແຊບກວ່າເນາະ.
ຕາມໃຈເຮົາເນາະ.
ແຖມເຮົາມັກແບບໃດເຮົາກໍປຸງລົດແບບນັ້ນເນາະ. กุ้ง อร่อย อร่อย ยังไม่ได้กินเลย ຫຼາຍແຕ່ກຸ້ງ กุ้งแล้วก็อะไรอะ หลายแต่กุ้งแล้วก็หมูยอ ส่วนเส้นมะละกอก็นิดเดียว
หมูยอเยอะ
หมูยอเยอะ กุ้งเยอะ กุ้งน่าจะหลายโลอยู่นั่น
โลเดียว <laughs> โลเดียวประเทศไทยได้หลาย ได้เยอะ
จะหมดแล้ว มีแต่ ทุกคน เฮาก็กินเบิดเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝีมือของน้องสมศรีนะคะ เกลี้ยงบ่เหลือหยังเลยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ถาด นี่นะคะ แซ่บแฮงหลายอีหล่า สุดยอดค่ะ โอเคแล้วจ้ะ EP นี้นะคะ แพรวากับน้องสมศรีนะคะ FC ของน้องสมศรีบ่ฮู้ว่าคิดเห็น คิดฮอดน้องสมศรีหรือเปล่านะคะทุกคนนี่ มา แพรวาก็บุกมาหาถึงบ่อนเลยพี่น้องเอ้ย มากินส้มตำแซ่บๆ นะคะ นี่นะคะ ก็หน้าแดงเปิ้นเวินนะพี่น้องเอ้ย หน้าขาวเปิ้นเวินอยู่ ผู้สาวส่ำน้อยเนาะ หน้าขาวๆ แหม โอเคจ้า ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทุกคลิป
เนาะ <laughs> เป็นกำลังใจหยังอีกละบัดนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ จะเห่อติ๊กต็อกนะคะ พี่น้องนะคะ <laughs> เอามาคุยดีๆ กับ FC เร็วๆ ไม่งั้นพี่จะประจานว่าน้องติดติ๊กต็อก <laughs> ชอบคลิปนี้นะคะ พี่น้องเนาะ ฝากกดหยังอีกล่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
เนาะ ที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืม
ซัพพอร์ต
แม่น
อย่าลืมเบิ่งโฆษณา
แม่น แล้วก็กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮานำ แล้วก็อย่าลืมกดหมากกระดิ่งนะคะ พี่น้อง จะได้บ่ต้องพลาดทุกคลิปของน้องแพรวากับน้องสมศรีนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ